เอาละครับต่อไปนักเรียนมาดูสามเหลี่ยมมหัศจรรย์กันนักเรียนนะครับ นักเรียนสามเหลี่ยมมหัศจรรย์นักเรียนบนโลกมนุษย์ใบนี้เนี่ย มันมีสามเหลี่ยมอยู่รูปเดียวนักเรียนนะครับจำให้ดีเลยมันมีอยู่รูปเดียวนักเรียนที่ด้านทั้งสามมาเรียงกันเป็นจำนวนนับเลยนะครับด้านทั้งสามเนี่ยเรียงกันเลยนะครับ เป็นจำนวนนับเลยนะครับ เอ๊ะสามเหลี่ยมอะไรนะนักเรียนลองดูซิอ้าวก็วาดปึ๊บ สามเหลี่ยมนั่นก็คือด้านที่ยาวสามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วยตรงนี้ นะครับสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วย นะครับนักเรียนและมันมหัศจรรย์มากนักเรียนว่า มหัศจรรย์ตรงไหนนักเรียนดู ห้ากับสามนักเรียนมันจับคู่ตรงไหนก็ตามนะครับเรียนห้ากับสามเนี่ยมันจับคู่ตรงไหนก็ตามเนี่ย มุมตรงนี้มันจะประมาณห้าสิบสามองศาจำไว้เลยนักเรียน ที่เหลือจะกลายเป็นสามสิบเจ็ด เสมอนะครับเสมอ นี่ อ้าวถ้าเป็นรูปอย่างนี้เรียนถ้าเป็นรูปอย่างนี้นะปึ๊บ นี่เรียนสังเกตนะเรียนสังเกตนะครับมุมฉาก นักเรียนห้ามันต้องอยู่ตรงข้ามมุมฉากเสมอว่ามันจะเป็นด้านที่ยาวที่สุดห้ามันต้องอยู่ตรงข้ามมุมฉากเท่านั้น ส่วนสามกับสี่เรียนมาสลับกันดูว่าด้านไหนสั้นไหนด้านด้านไหนยาวถ้าตรงนี้เป็นสามตรงนี้อ่ะสามมาอยู่นี้ด้านนี้ต้องเป็นอะไรครับ สี่นักเรียนสังเกตครับ ห้ากับสามจับคู่ตรงไหนปรากฏมันจับกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นมุมนี้กลางอะไรครับเรียนนะ ห้าสิบสามองศาโดยประมาณนะครับไม่เท่าเป๊ะนะครับใกล้เคียงมากเลย มุมนี้จะกลายเป็นมุมสามสิบเจ็ดองศา นี่สามสิบเจ็ด นะครับนักเรียน พอเราทราบอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะ หาค่าไซน์คอสแทนคอสเซกคอสเซกก็มุมห้าสิบสามกับสามสิบเจ็ดได้เลยเอาละนักเรียนคราวนี้เรามาศึกษาในกรณีเป็นมุม สามสิบเจ็ดองศาแล้วกัน เริ่มที่สามสิบเจ็ดตอนนี้เราสนใจมุมเทต้าเท่ากับ สามสิบเจ็ดองศา นะครับจะเอารูปนี้ก็ได้รูปนี้ก็ได้ นะครับ นักเรียนอ้าวสมมุติว่าครูสนใจรูปนี้ นะรูปหนึ่งตรงนี้รูปหนึ่งเนี่ย นักเรียนดูครับ ถ้าสนใจสามสิบเจ็ดนักเรียนมุมห้าสิบสามไม่ต้องมองนะครับเพราะฉะนั้น การงงครูขออนุญาตลบ มุมนี้ออกซะ เพราะเราจะสนใจเฉพาะมุมสามสิบเจ็ดเท่านั้น เอาละครูลบมุมตรงนี้ออกไปแล้วนะครับ ลบไปละ นักเรียนพอเป็นอย่างนี้ปั๊บนักเรียนก็ดูว่า O อยู่ไหนครับ เรียนรูปที่หนึ่งเนี่ย O อยู่ไหนครับ O ก็อยู่ตรงข้ามมุมก็คือตรงนี้ O ก็คืออันนี้ O H ตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ ตรงนี้กลายเป็นอะไร A เห็นไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนจากรูปที่หนึ่งเราก็สามารถหาค่าไซน์ cos tan cot sec cosec ได้ละ นะครับ ไซน์ O O H cos R A H tan O A tan O A มุมตรงนี้คือสามสิบเจ็ดองศาหรือเรียนใส่เซต้าไปก็ได้ไม่แปลก แต่นักเรียนถ้าใส่นี้ไปเรียนต้องบอกว่ามุมมุมทีต้าเธอมีค่าเท่าไหร่ใส่เท่ากับเท่ากับเท่ากับนักเรียนตรงนี้สัญลักษณ์นี้ก็มุมทีต้านะครับทีต้านะครับ นักเรียนก็มาดู O คืออะไร H คืออะไร A คืออะไร O คืออะไรครับเรียน O คือสาม H คือห้า A คือสี่ นะครับ H คือห้า O คือ สาม A คือ สี่ เพราะฉะนั้นไซน์ cos tan ของมุมสามสิบเจ็ดได้แล้วคราวนี้มาดูส่วนกลับ ส่วนกลับ ไซน์คือ cosec cos sec tan cot นี่ นักเรียนดูนะครับ ส่วนกลับนี้สามส่วนห้ากลายเป็นห้าส่วนสาม สี่ส่วนห้ากลายเป็นห้าส่วนด้วยสี่ สามส่วนสี่กลายเป็นสี่ส่วนที่ สามอย่างนี้นะครับนักเรียนตอนนี้มุมสามสิบเจ็ดก็ได้ไปแล้วนะครับนักเรียนต่อไปเรียนดูดูมุมห้าสิบสามต่อเลยนะครับเรียนมุมห้าสิบสามเนี่ยนักเรียนมุมห้าสิบสาม นะครับ เราก็ไม่สนใจเท่าไหร่ครับเราก็ไม่สนใจสามสิบเจ็ดคูณลบสามสิบเจ็ดออก จะได้ไม่งง สนใจเฉพาะห้าสิบสาม เพราะฉะนั้นนักเรียนก็มาดู ตรงข้ามมุมนี้กลายนี้กลายเป็น O ตรงข้ามมุมฉากกลายเป็น H ที่เหลือนี่กลายเป็น A ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมุมสามสิบเจ็ดเราก็มาดูนะครับ อ้าว พิจารณาตรงนี้แล้วกัน นะครับ ตรงนี้นะ ดูให้ดีครับมาเรียนตรงนี้ดูให้ดี เมื่อ เทต้าเท่ากับห้าสิบสามองศา ใช่ไหมครับ ห้าสิบสามองศานี้ก็มาดูไซน์คอสแทนของมุมห้าสิบสามองศาซะ ไซน์ คอส นะครับ แล้วก็ แทน ใส่ เทต้านักเรียนจะเขียนไซน์ cos tan โดดๆไม่ได้ครับนักเรียนต้องมุมมีมุมมาด้วยนะครับไม่งั้นผิดนะครับ ไซน์อะไรครับไซน์ O O ส่วน H cos R A ส่วน S tan O A O ส่วนด้วย A นะครับใส่เท่ากับเท่ากับ นักเรียนมาดูรูปนะครับดูรูปดูรูปตรงนี้ แทนไปครับ O มีค่าอะไรนักเรียน O มีค่าเป็นสี่ H มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับรูปนี้มุมห้าสิบสาม H เป็นห้า A เป็นเท่าไหร่ครับ A เป็นสาม H เป็นเท่าไหร่ครับห้า คราวนี้มาดู โอ เอ O คือสี่ A คือสามก็กลายเป็นเศษสี่ส่วนสาม เห็นไหมนักเรียนเราก็ได้ค่าอะไรครับ ไซน์ cos tan ของมุมห้าสิบสามอีกแล้วคราวนี้มาดูส่วนกลับนักเรียนส่วนกลับ ส่วนกลับ ไซน์ cosec cos sec tan cot เท่ากับเท่ากับเท่ากับ เรียนนี่สี่ส่วนห้าตัวนี้กลายเป็นห้าส่วนสี่ สามส่วนห้าก็กลายเป็นห้าส่วนด้วย สาม สี่ส่วนสามก็กลายเป็นเศษสามส่วน สี่เห็นไหมนักเรียนเราก็ได้ไซน์ cos tan ของมุมห้าสิบสามอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสามสิบเจ็ดกับห้าสิบสาม นักเรียนครูได้ทำให้เรียนดูเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนโปรดพิจารณาดูให้ดีนะครับไม่ทันก็เบรกวิดีโอไว้หรือดูซ้ำก็ได้นะครับสำหรับมุมสามสิบเจ็ดกับห้าสิบสามก็จบแล้วนะครับ